ลงทุนแบรนด์ไหนดี 6 Franchise ร้านกาแฟสด น่าลงทุนปี 2568 คาดการณ์ในปี 2568 ตลาดกาแฟในไทยนั้นมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่อง ดูจากข้อมูลเมื่อปี 2566 ตลาดกาแฟในไทยนั้นมีมูลค่า 60,000 ล้านบาท แบ่งเป็นตลาดกาแฟในบ้าน 33,000 ล้านบาท กาแฟนอกบ้าน 27,000 ล้านบาท ในนั้นมีร้านกาแฟในปั๊มน้ำมัน ซึ่งเติบโต 25% ต่อเนื่องทุกปี เพราะคนไทยนั้นนิยมดื่มกาแฟเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบัน 300 แก้วต่อคนต่อปี จากเดิมที่ดื่มกันเพียง 150 แก้วต่อคนต่อปี คาเฟ่อเมซอนนั้นมีถึง 4,600 สาขา ไม่รวมแบรนด์ดังๆ อื่นๆ ที่มีเป็นร้อยเป็นพันสาขา คลิปนี้คงไม่ได้มาบอกนะครับว่าแบรนด์ไหนดีหรือไม่ดีอย่างไร แต่จะให้ข้อมูลเชิงลึกในเรื่องของการลงทุนทั้ง 6 Franchise ที่คัดสรรมาแล้วว่าคนไทยสนใจอยากซื้อ Franchise มากที่สุด ผม X ในรายการ Thai Franchise Today จะเล่าให้ฟัง 1 คาเฟ่อเมซอน คาเฟ่อเมซอน Franchise ร้านกาแฟเบอร์ 1 ของไทย อันดับ 6 ของโลก เปิดตัวในปี 2545 ภายใต้บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR สาขาแรกเปิดในปั๊มปตท.ศรีเจริญพันธ์ วิภาวดีรังสิต ปัจจุบันมี 4,600 สาขาในไทยและต่างประเทศ อาทิ จีน มาเลเซีย ลาว กัมพูชา พม่า ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น เวียดนาม โอมาน และซาอุดิอาระเบีย ความน่าสนใจของ Franchise คาเฟ่อเมซอนนั้น แต่ละเดือนมีคนสนใจสมัคร Franchise ถึง 600 ใบสมัครต่อเดือน แต่ OR อนุมัติเปิดได้ปีละ 500 สาขาเท่านั้น นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมนักลงทุนหลายคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่ารออนุมัติช้ามาก ที่ช้าเพราะทาง OR จะไม่ได้แจ้งกลับไปยังคนที่ไม่ผ่านการพิจารณานะครับ แต่เขาจะแจ้งเฉพาะคนที่ผ่านการพิจารณาเท่านั้น ส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือน เหตุผลสำคัญที่ OR อนุมัติ Franchise ปีละ 500 สาขา เพราะทางบริษัทนั้นไม่ได้เน้นขยายสาขาในเชิงปริมาณ แต่ต้องการให้คาเฟ่อเมซอนเป็นธุรกิจที่สร้างกำไรให้ผู้ลงทุนมีโอกาสคืนทุนได้ใน 3 ปี ดังนั้นการพิจารณาจึงต้องรอบคอบเป็นพิเศษ มีเงื่อนไขพิจารณาที่น่าสนใจเช่น ดูทำเลก่อนเป็นอันดับแรกเลย มีคนสัญจรผ่าน 3,000 คนต่อวัน ถัดไปเป็นประสบการณ์และเงินลงทุน ถ้าใครทำธุรกิจ Franchise มาก่อนแล้ว ยิ่งมีโอกาสในการได้รับพิจารณามากกว่าคนอื่น อีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่คนสนใจ Franchise คาเฟ่อเมซอนเยอะมาก เพราะมียอดขายทะลุเป้าจากเดิมที่ตั้งไว้ 1 ล้านแก้วต่อวัน ปรากฏว่า 9 เดือนแรกของปี 2567 ร้านกาแฟนกแก้วมียอดขายรวมกันมากถึง 299 ล้านแก้ว เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้า 8.3% พูดให้ชัดๆก็คือคาเฟ่อเมซอนขายได้เฉลี่ยเดือนละ 33 ล้านแก้ว เท่ากับขายได้เกือบ 1.1 ล้านแก้วต่อวัน คาเฟ่อเมซอนแต่ละสาขาจะขายได้ประมาณ 250-300 แก้วต่อวัน สมมุติถ้าขายได้ 300 แก้ว คิดราคาเฉลี่ยแก้วละ 60 บาท รายได้แต่ละวันจะอยู่ที่ 18,000 บาท ถ้าคิดเป็นรายเดือนจะมีรายได้สูงถึง 540,000 บาท แต่นั่นยังไม่หักค่าจ้างพนักงานและค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นๆอีกนะครับ จุดอ่อนคาเฟ่อเมซอนก็มีเช่นกัน ลูกค้าหลายๆคนนั้นบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่ารสชาติกาแฟแต่ละสาขานั้นอาจจะไม่เหมือนกัน พนักงานในร้านก็ไม่ค่อยมี service mind บางครั้งลูกค้าต้องเน้นย้ำว่าหวานมากหรือหวานน้อย ที่สำคัญซื้อ Franchise ก็ยากนะครับ เพราะคนสมัครเยอะ ถ้าถามว่า Franchise คาเฟ่อเมซอนนั้นน่าสนใจลงทุนหรือไม่ ก่อนอื่นก็ต้องถามตัวเองก่อนครับว่าชอบดื่มกาแฟอเมซอนหรือเปล่า ถ้าไม่ชอบก็ไม่ควรเสี่ยง เพราะคนที่ซื้อ Franchise คาเฟ่อเมซอนไปส่วนใหญ่จะชอบดื่มกาแฟอเมซอนเป็นประจำ หรือเป็นแฟน lover มาก่อน คนซื้อ Franchise คาเฟ่อเมซอนนั้นให้ข้อมูลกับ ThaiFranchiseCenter มาว่าในช่วงแรกๆนั้นจะขายได้วันละ 200 แก้ว อาจเป็นเพราะคนในพื้นที่อาจจะยังไม่คุ้นชิน แต่ตามข้อมูลบริษัทแล้ว แต่ละสาขาควรมียอดขายอย่างต่ำ 250 แก้วต่อวัน ถึงจะคืนทุนได้ใน 3 ปี ส่วนอีก 3 ปีที่เหลือนั้นก็เป็นกำไร ข้อดีของ Franchise คาเฟ่อเมซอนนั้นเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียง คนรู้จักทั่วประเทศ ลูกค้ามา 10 คน อย่างน้อยต้องมี 6 คนที่ดื่มอเมซอน ระบบหลังบ้านแข็งแกร่ง ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากแบรนด์ ทำให้ผู้ซื้อ Franchise นั้นมั่นใจว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จ
สรุปข้อมูล Franchise คาเฟ่อเมซอนเจ้าของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน เปิดตัว 2545 สาขาแรกปั๊มปตท.ศรีเจริญพันธ์วิภาวดี จำนวน 4,600 สาขา เมนูราคาเริ่มต้น 40-80 บาทต่อแก้ว ค่า Franchise 150,000 บาท งบลงทุน 2,300,000 ถึง 4,200,000 บาท ระยะสัญญา 6 ปี รีโนเวท 3 ปี
2. กาแฟพันธุ์ไทย กาแฟพันธุ์ไทยนั้นเปิดตัวในปี 2555 ภายใต้บริษัทกาแฟพันธุ์ไทยจำกัดในเครือบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนหรือ PTG เจ้าของปั๊มน้ำมัน PT กว่า 2,200 แห่งทั่วประเทศ สาขาแรกนะครับเปิดที่ปั๊มน้ำมัน PT อำเภอบางปะหัน อยุธยา ปัจจุบันมี 1,347 สาขา ทั้งในไทยและลาว 1 สาขา ปี 2568 เปิดเพิ่ม 146 สาขา ส่วนในปี 2571 นั้นตั้งเป้าเปิดให้ครบ 5,000 สาขาทั่วประเทศ แบ่งเป็นสาขาในปั๊มน้ำมัน 60% นอกปั๊มน้ำมัน 40% ชูจุดเด่นอัตลักษณ์ความเป็นไทย มีเมนูเครื่องดื่มที่เลือกใช้วัตถุดิบท้องถิ่นทั่วทุกภาคของไทยนะครับ กาแฟพันธุ์ไทยเป็น Franchise ร้านกาแฟสดที่มีสาขามากเป็นอันดับ 2 ในไทย รองจากคาเฟ่เมซอนที่เพิ่ง speed ขยายสาขาแซงหน้า Franchise กาแฟอินทนิลได้เมื่อช่วงปลายปี 2567 เป็น Franchise ร้านกาแฟที่เติบโตเร็วมาก สังเกตหรือไม่ครับว่าระยะหลังๆนั้นเราจะเห็นร้านกาแฟพันธุ์ไทยเปิดใหม่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในต่างจังหวัดคนเดียวเปิด 1-3 สาขา สาเหตุที่นักลงทุนนั้นหันมาสนใจ Franchise กาแฟพันธุ์ไทยเพิ่มขึ้น อาจเป็นเพราะกาแฟพันธุ์ไทยนั้นมีการซื้อซ้ำจากลูกค้ารายเดิม โดยเฉพาะลูกค้าที่ถือบัตรสมาชิก PT Max Card 23 ล้านราย และ PT Max Card Plus ที่มีคนถือ 1 ล้านราย ถือเป็น Loyalty Program ที่ทรงพลัง เป็นตัวช่วยในการขยายสาขา Franchise กาแฟพันธุ์ไทยได้อย่างดี ปัจจุบันกาแฟพันธุ์ไทยนั้นขยายสาขาครอบคลุมพื้นที่ 74 จังหวัด ขาดจังหวัดที่ยังไม่มีสาขาก็คือยะลากับนราธิวาส ถ้าถามว่าซื้อ Franchise กาแฟพันธุ์ไทยดีไหม ก็เหมือนกับคนที่ซื้อ Franchise คาเฟ่อเมซอนก็คือต้องชอบรสชาติกาแฟพันธุ์ไทยด้วย คนซื้อ Franchise กาแฟพันธุ์ไทยนั้นส่วนใหญ่มองเรื่องรสชาติที่เป็นมาตรฐาน หลายคนบอกว่ารสชาติอาจดีกว่ากาแฟอเมซอนด้วยซ้ำ โมเดลเปิดร้านนั้นมี 3 รูปแบบคือ Standalone สาขาแบบ Built-in ในอาคารสำนักงาน และสาขา kiosk ใช้เงินลงทุนตั้งแต่ 1.3 ถึง 2.5 ล้านบาท ระยะเวลาสัญญา 3 ปี ใช้เงินลงทุนต่ำกว่าร้านคาเฟ่อเมซอน และหากพูดถึงเรื่องของความนิยมอาจจะไม่ popular เท่าอเมซอน เพราะดูจากยอดขาย 100 ถึง 120 แก้วต่อวันต่อสาขานั้น แต่กาแฟพันธุ์ไทยก็ยังมีข้อดีตรงที่มีฐานลูกค้าถือบัตร PT Max Card ทั้ง 2 แบบกว่า 24 ล้านราย เป็นฐานลูกค้าเดิมที่จะช่วยเพิ่มยอดขายในแต่ละสาขาได้
สรุปข้อมูลแฟรนไชส์กาแฟพันธุ์ไทย เจ้าของบริษัทกาแฟพันธุ์ไทยจำกัด เปิดตัว 2555 สาขาแรกอำเภอบางปะหันอยุธยา จำนวน 1,347 สาขา เมนูราคาเริ่มต้น 40-70 บาทต่อแก้ว ค่าแฟรนไชส์ 150,000 บาท งบลงทุน 1,300,000 ถึง 2,500,000 บาท ระยะสัญญา 3+3 ปี
3. อินทนิล Franchise กาแฟอินทนิลจากเบอร์ 2 กลายเป็นเบอร์ 3 เปิดตัวในปี 2548 ขาย Franchise ปี 2549 ภายใต้บริษัทบางจากรีเทลจำกัด ปัจจุบันมี 1,060 สาขา ลาว 5 สาขา กัมพูชา 1 สาขา เป็นร้านของบริษัทเอง 25% ร้านของ Franchise 75% ตั้งเป้าแต่ละปีจะขยายสาขาเพิ่มอีกกว่า 200 สาขาต่อปี และตั้งเป้าขยายสาขาร้านอินทนิลให้ครบ 2,500 สาขาในอีก 5 ปีข้างหน้า อินทนิลนั้นเป็นร้านกาแฟหนึ่งเดียวที่ใช้กาแฟอาราบิก้า 100% รวมถึงออร์แกนิกอาราบิก้าจากชุมชน ใช้แก้วพลาสติกชีวภาพที่ย่อยสลายได้ใน 180 วันในทุกสาขา และเป็นเจ้าแรกนะครับที่ออกมาสื่อสารเรื่องของการยกดื่มแก้วกาแฟโดยไม่ต้องใช้หลอดเพื่อช่วยลดโลกร้อน ความน่าสนใจของ Franchise อินทนิลคือเมนูสินค้านอกจากจะมีเมนูประจำแล้วยังมี seasonal เมนูด้วยเจาะกลุ่มคนรักสุขภาพ แต่ละเมนูนั้นจะมีส่วนผสมของ plant based เจาะกลุ่ม Gen Z พัฒนาเมนู Extra Shot Espresso กาแฟ ชาไทย ชาเขียว ให้ลูกค้าได้ลองออกแบบเมนูในสไตล์ที่ตัวเองชื่นชอบ หรือ DIY ได้นั่นเอง นอกจากนั้นยังมีเมนูที่ไม่ใช่เครื่องดื่มหรือ non drink ด้วยนะครับ เช่นข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวต้มมัด ขนมไทย ผลไม้สดพร้อมทาน เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าและดึงดูดให้ลูกค้ามาใช้บริการในช่วงเวลาต่างๆ ได้เพิ่มมากขึ้น จุดเด่นของอินทนิลคือความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Franchise นักลงทุนสามารถเชื่อใจในความสำเร็จได้ เพราะเป็นธุรกิจในเครือบางจาก รวมถึงการออกแบบร้านในรูปแบบของ Unique Design ปรับโฉมให้เข้ากับความต้องการของลูกค้าในแต่ละทำเลได้ ถือเป็นจุดที่แตกต่างจากคู่แข่งขันรายอื่นๆ เพื่อตอบโจทย์ของการเป็น Third Place ของชุมชนหรือทำเลที่เข้าไปเปิดครับ ถ้าถามว่า Franchise ร้านกาแฟอินทนิลนั้นน่าสนใจลงทุนหรือไม่ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจ เพราะการเปิดร้านนั้นใช้เงินลงทุนที่ต่ำกว่าคาเฟ่อเมซอนและพันธุ์ไทย รวมค่า Franchise อยู่ที่ประมาณ 1-2 ล้านบาท มี 3 โมเดลนะครับ ก็คือไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L สัญญา 6 ปีเหมือนกัน ในเรื่องของความนิยมลูกค้า กาแฟอินทนิลนั้นอาจจะได้รับความนิยมแบบย่อลงมา สวนทางกับกาแฟพันธุ์ไทยที่ในช่วงหลังๆนั้นได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น
สรุปข้อมูล Franchise อินทนิลเจ้าของบริษัทบางจากรีเทลจำกัด เปิดตัว 2548 สาขาแรกเจริญกรุงตัดใหม่ จำนวน 1,060 สาขา เมนูราคาเริ่มต้น 40-80 บาทต่อแก้ว ค่า Franchise 150,000 บาท งบลงทุน 1-2 ล้านบาท ระยะสัญญา 6 ปี
4. ชาวดอย Franchise กาแฟชาวดอยนั้นเปิดตัวเมื่อปี 2545 ภายใต้บริษัท KVN Import Export 1991 จำกัด ในเครือ Aroma Group ปัจจุบันมี 25 สาขา ที่น่าสนใจคือเมื่อช่วงปลายปี 2567 นั้น กาแฟชาวดอยได้จับมือกับปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์เปิดศึกร้านกาแฟในปั๊มน้ำมัน ตั้งเป้าขยายสาขากาแฟชาวดอยเพิ่ม 200 สาขาใน 5 ปี ในปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์ทั่วประเทศกว่า 528 แห่ง จุดเด่นของกาแฟชาวดอยคือการคัดเมล็ดพันธุ์กาแฟจากแหล่งวัตถุดิบคุณภาพ รสชาติเป็นเอกลักษณ์ตามฉบับของกาแฟชาวดอย ในราคามิตรภาพ บริษัทมีการจัดตั้งสถาบันสอนพัฒนาธุรกิจร้านกาแฟ และระบบ Franchise ที่มีมาตรฐานทำให้กาแฟชาวดอยนั้นมีการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์เพื่อผู้บริโภคทุกสาขา เจาะกลุ่มลูกค้าระดับกลางถึงล่าง ถ้าถามว่า Franchise ร้านกาแฟสดชาวดอยนั้นน่าสนใจลงทุนหรือไม่ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน เพราะเชื่อว่าแต่ละแบรนด์นั้นมีฐานลูกค้าประจำอยู่แล้ว แต่ถ้าพูดถึงยอดขายของแต่ละสาขานั้นคงไม่สามารถจะสู้กับ top 3 Franchise กาแฟอเมซอนพันธุ์ไทยอินทนิลได้ กาแฟชาวดอยนั้นใช้เงินลงทุน 1.17 ถึง 2 ล้านบาท สัญญา 5 ปี แต่ความน่าสนใจนั้นอยู่ตรงที่ร้านกาแฟชาวดอยนั้นเป็นแบรนด์ที่อยู่ในเครืออโรมากรุ๊ปซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายและผู้นำเข้าเครื่องทำกาแฟมาตรฐานระดับโลกทำให้แตกต่างจากแบรนด์อื่น มีเครื่องมืออุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมสนับสนุนผู้ซื้อ Franchise ลงทุนแบบครั้งเดียวจบไม่มีค่า Franchise ไม่เก็บเปอร์เซ็นต์จากยอดขายรายเดือน ทางแบรนด์มีทีมผู้เชี่ยวชาญจากอโรมากรุ๊ปให้คำปรึกษาผู้ซื้อ Franchise พร้อมหลักสูตรอบรมพื้นฐาน มีเจ้าหน้าที่คอย set up และ support ร้าน เรียนรู้ตั้งแต่การทำความรู้จักกับเมล็ดกาแฟ เทคนิคการชงกาแฟ จนถึงการบริหารร้านกาแฟสดให้ได้กำไร และบริการลูกค้าให้พึงพอใจให้มากที่สุดครับ
สรุปข้อมูลแฟรนไชส์กาแฟชาวดอย เจ้าของบริษัท KVN Import Export 1991 จำกัด เปิดตัว 2545 จำนวน 300 สาขา เมนูราคาเริ่มต้น 45-90 บาทต่อแก้ว งบลงทุน 1,170,000 ถึง 2 ล้านบาท ระยะสัญญา 5 ปี
5. ดิโอโร แฟรนไชส์ร้านกาแฟดิโอโรเปิดตัวเมื่อปี 2542 ภายใต้บริษัทโกลเด้นครีมจำกัด สาขาแรกเปิดที่ปั๊มน้ำมันเชล ปัจจุบันมีจำนวน 115 สาขา ขายเครื่องดื่มราคาเริ่มต้น 50-85 บาทต่อแก้ว จุดเริ่มต้นของดิโอโรนั้นมาจากวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่อยากเห็นคนไทย มีกาแฟไทยที่ได้มาตรฐานไม่แพ้ที่ใดในโลก ได้ลิ้มรสถึงรสชาติความอร่อย กลิ่นหอมของกาแฟคุณภาพดี ฝีมือคนไทยในราคาที่เหมาะสม ภาพลักษณ์ที่โดดเด่นของ Franchise ดิโอโรเน้นกาแฟคุณภาพ รสชาติกลมกล่อม บรรยากาศร้านดูดี เจาะกลุ่มลูกค้าระดับกลางถึงบน ทำเลเปิดร้านนั้นนะครับ อยู่ใกล้แหล่งคนพลุกพล่านเข้าถึงได้ง่าย เช่น มีบริการทั้งจัด Coffee Break และมีสินค้าอื่นๆ ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อในร้านด้วย ถ้าถามว่า Franchise ร้านกาแฟสดดิโอโรนั้นน่าเปิดไหม ก็คงต้องสำรวจตัวเองก่อนว่าเรามีทำเลที่จะเปิดร้านที่ดีแล้วหรือยัง เพราะถ้าเทียบกับ 3 ทหารเสือ Franchise กาแฟก่อนหน้า ไม่ว่าจะเป็น อเมซอน พันไทย อินทนิลนั้น ความนิยมในแบรนด์ดิโอโรนั้นคงไม่อาจเทียบได้ แต่รสชาติของกาแฟดิโอโรนั้นมีเอกลักษณ์ทำให้มีฐานลูกค้าเฉพาะอยู่ ซึ่งต้องหากลุ่มลูกค้าเหล่านั้นให้เจอ ถ้าร้านตั้งอยู่ในทำเลที่ดี มีกลุ่มลูกค้าจำนวนมาก หากร้านทำยอดขายได้ดี ผู้ซื้อ Franchise ก็จะมีรายได้ยาวเก็บกินไปเรื่อยๆ ที่สำคัญทางแบรนด์ดิโอโรนั้นให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพและมาตรฐานที่เหมือนกันในทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็นการคั่วกาแฟหรือการผลิตเบเกอรี่ ทางดิโอโรนั้นจะผลิตเองทั้งหมด และนี่คือข้อดีของแบรนด์นี้ครับ
สรุปข้อมูลแฟรนไชส์ดิโอโร เจ้าของบริษัทโกลเด้นครีมจำกัด เปิดตัว 2542 สาขาแรกปั๊มน้ำมันเชล จำนวน 115 สาขา เมนูราคาเริ่มต้น 50-85 บาทต่อแก้ว ค่า Franchise 350,000 บาท งบลงทุน 1,300,000 ถึง 1,700,000 บาท ระยะสัญญา 5+5 ปี
6. Black Canyon Black Canyon Franchise ร้านกาแฟและอาหารภายใต้บริษัท Black Canyon ประเทศไทยจำกัด เปิดตัวเมื่อปี 2536 สาขาแรกเปิดที่จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันมีมากกว่า 300 สาขาทั่วประเทศ ย้อนกลับไปจะเห็นว่า Black Canyon นั้นเกิดและเติบโตมาจากธุรกิจ Coffee and Restaurant ตั้งแต่ครั้งที่กระแสของกาแฟยังไม่เบ่งบานเช่นปัจจุบัน ทศวรรษที่ผ่านมากลับสร้างแบรนด์จนได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งไทยและต่างประเทศ โดยเฉพาะในช่วง 20 กว่าปีที่ผ่านมานั้น Black Canyon ประกาศศักดาด้วยการเปิด Franchise ในต่างประเทศมากถึง 6 สาขา เป็นแบรนด์ Franchise ไทยในยุคแรกๆที่ออกไปเปิดตลาดต่างประเทศ ปัจจัยสำคัญคือกาแฟรสชาติสากลและเมนูอาหารไทยนั้นถูกปากคนต่างชาติทำให้เติบโตได้อย่างรวดเร็ว Black Canyon มีวิสัยทัศน์เป็นผู้นำธุรกิจร้านกาแฟและอาหารในภูมิภาคเอเชีย ด้วยเมนูอาหารและเครื่องดื่มที่หลากหลาย ตกแต่งร้านทันสมัย เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการทำธุรกิจร้านกาแฟและอาหารควบคู่กัน ความน่าสนใจของ Franchise Black Canyon คือเป็นทั้งร้านกาแฟ และร้านอาหารในสาขาเดียวกัน ทำให้มีกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายทั้งครอบครัว คนทำงาน นักท่องเที่ยว ยิ่งกว่านี้นะครับ Franchise แบล็คแคนยอนยังมีความโดดเด่นในเรื่องของบาริสต้า แน่นอนว่าเรื่องรสชาติกาแฟนั้นไม่เป็นสองรองใคร แต่ในเรื่องของงบลงทุนเปิดร้านนั้นถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ ด้วยความที่เป็นร้านคาเฟ่ ดังนั้นอาจต้องมีค่าใช้จ่ายต้นทุนเรื่องของค่าจ้างพนักงานมากกว่าร้านกาแฟทั่วไประยะเวลาคืนทุนอาจยาวไปถึง 5 ปีได้ เรื่องชื่อเสียงของแบรนด์นั้นไม่ต้องพูดถึง โด่งดังในระดับอาเซียน เป็นแบรนด์แรกๆที่ขยายตลาดต่างประเทศได้สำเร็จ
สรุปข้อมูลแฟรนไชส์ Black Canyon เจ้าของบริษัท Black Canyon ประเทศไทยจำกัด เปิดตัว 2536 สาขาแรกเชียงใหม่ จำนวน 300 สาขา เมนูราคาเริ่มต้น 49-75 บาท ค่าแฟรนไชส์ 600,000 บาท งบลงทุน 2 ล้านถึง 4 ล้าน5แสนบาท ระยะสัญญา 10 ปี
การเลือกซื้อแฟรนไชส์นั้นแนะนำให้ศึกษาหาข้อมูลให้รอบคอบก่อนนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแฟรนไชส์ในแต่ละแบรนด์อย่างละเอียด เพราะการลงทุนแฟรนไชส์ร้านกาแฟนั้นใช้งบลงทุนที่ค่อนข้างสูงพอสมควร แถมยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ เช่น ค่าเช่า ค่าแรงพนักงาน ค่าสาธารณูปโภค ไฟฟ้าประปา ค่าเน็ต ค่าใช้จ่ายในการซื้อวัตถุดิบในแต่ละเดือน ที่สำคัญนะครับ หากต้องเทียบให้เราวิเคราะห์ดูว่าแบรนด์ไหนที่มีฐานลูกค้าหนาแน่น มีชื่อเสียง รสชาติกาแฟถูกปาก ระยะเวลาคืนทุน ตลอดจนการสนับสนุนของเจ้าของแบรนด์ เพื่อให้การลงทุนนั้นเป็นไปอย่างที่เราต้องการ และนี่คือ 6 checklist ง่ายๆนะครับ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ลองถามตัวเองดูนะครับว่า 1. งบประมาณที่มีนั้นมีเท่าไหร่ อย่าลืมเผื่อเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการดำเนินธุรกิจในช่วงแรกนะครับ 2. การเลือกแบรนด์นั้นสำคัญมาก เพราะแต่ละแบรนด์นั้นมีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกัน มีระบบบริหารจัดการและการสนับสนุนที่ครบถ้วนหรือไม่ 3. วิเคราะห์กำไรและระยะเวลาคืนทุนให้ดี ต้องขายได้เท่าไหร่ถึงจะคืนทุน และเมื่อไหร่ถึงจะได้กำไร 4. ทำเลเปิดร้าน พื้นที่ที่จะเปิดนั้นเป็นของคุณเองหรือว่าเช่าเอา และทำเลนั้นเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายหรือไม่ 5. พูดคุยกับเจ้าของร้านแฟรนไชส์หรือแฟรนไชส์ซี่ที่เปิดอยู่แล้ว เพื่อจะได้เข้าใจระบบและการสนับสนุนจากบริษัทแม่ว่าเป็นอย่างไร และ 6 คุณสามารถรับฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆ หรือคนรอบข้างได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าคนที่รู้ดีที่สุดว่าธุรกิจนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ก็คือตัวคุณเอง
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน Franchise Solution อันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187